I got a bottle of Patron and some Lysol. Two red devil looking
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Manchester United Story สวัสดีครับพบกับสรุปข่าว Manchester United เราเริ่มต้นกันที่ 4 ประเด็นหลังเกมแมนยูระเบิดฟอร์มยิงยับไม่นับญาติโดยในเกมนี้ต้องบอกเลยนะครับว่าสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดสร้างความแฮปปี้ให้กับสาวกปีศาจแดงครั้งใหญ่เมื่อเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของบาร์ลี่และไล่ขยี้คู่แข่งจากลีกวันยับเยิน7-0 จากการฟาดแข้งถ้วยคาราบาวคัพรอบที่ 3 ที่สนามโอลด์แทฟฟอร์ดเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาสามารถลอยลำเข้าสู่รอบที่ 4 ได้อย่างไร้ปัญหานะครับในเกมนี้ซึ่งก็อดคิดไม่ได้นะครับหลังจาก 2 เกมล่าสุดที่ทีมปีศาจแดงของเราคำเป้าได้ถึง 10 ลูกอาจจะเป็นเพราะการมาของรุดฟานิสลอยโค้ชกองหน้าคนใหม่ของทีมหรือไม่โดยในเกมนี้เอริกเทนฮากพาทีมกำชัยได้ด้วยสกอร์ที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวเข้ามารับงานกับทีมปีศาจแดงเลยก็ว่าได้สำหรับประเด็นหลังเกมในเกมนี้จะมีอะไรกันบ้างเราไปเริ่มต้นกันที่ 1 แมนยู rotation 8 ตำแหน่งโดยเอริกเทนฮากกุนซือของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดปรับโผนักเตะตัวจริงรวมถึง 8 รายนะครับในเกมนี้เมื่อเทียบกับเกมล่าสุดในศึกพรีเมียร์ลีกนัดออกไปสยบเซาท์แฮมป์ตัน3-0 ซึ่งไล่ตั้งแต่อันไตบายินเดียได้เฝ้าประตูนะครับขณะที่มานูเอลอูกาเต้กองกลางคนใหม่ได้ออกสตาร์ทเป็นตัวจริงเป็นเกมแรกร่วมกับกาเซมิโร่ที่ได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงพร้อมกับสวมบทเป็นกัปตันทีมอีกด้วยนอกจากนี้โทบี้คอริเยอร์กัปตันทีมชุด U21 ได้ลงเป็นตัวจริงนัดแรกให้กับสโมสรเช่นกันนะครับรวมถึงอันโตนี่ที่อยู่ในโผ 11 คนแรกตามคาดหากแต่ว่าเอริกเทนฮากจับมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย 20 ปีลงบู๊ในตำแหน่งแบ็กซ้ายซึ่งผิดคาดเหมือนกันนะครับซึ่งตอนแรกคิดว่าจะส่งแฮร์รี่อาร์มัตลงบู๊ 2 มาคัสแรชฟอร์ดคืนฟอร์มฮอตหลังจบเกมที่บุกไปขยี้เซาท์แฮมป์ตัน3-0 เอริกเทนฮากออกมาแสดงความเชื่อมั่นในตัวของมาคัสแรชฟอร์ดว่าตัวของเขาจะยิงประตูได้แบบไหลมาเทมาในซีซั่นนี้อย่างแน่นอนหลังจากที่มาคัสแรชฟอร์ดกระทุ้งประตูเบิกล่องใส่นักบุญได้สำเร็จด้วยเหตุผลนี้นะครับกุนซือสกินเฮดจึงตัดสินใจส่งมาคัสแรชฟอร์ดลงเล่นเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องอีกหนึ่งเกมหมายที่จะให้แรชฟอร์ดอาศัยนัดต่อกรกับทีมลองบ่อนกระซวกตะข่ายเพิ่มความมั่นใจและปรากฏว่าเด็กปั้นของทีมทำสำเร็จนะครับด้วยการซัดประตูให้ปีศาจแดงออกนำ1-0 เท่านั้นไม่พอนะครับแรชฟอร์ดเพิ่มสกอร์ให้กับตัวเองได้อีก1เมตรในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับพาทีมนำห่างช่วง5-0เป็นการสอยตะข่ายได้3เม็ดจาก2เกมนะครับซึ่งในส่วนนี้แอดมินก็มองว่าเป็นสัญญาณที่น่าพอใจนะครับว่าตัวของนักเตะมีแววจะกลับมาเป็นจอมถล่มตะข่ายหมายเลขหนึ่งของทีมได้อีกหนในฤดูกาลนี้เพราะดูแล้วรุดฟานิสลอยโค้ชกองหน้าคนใหม่ของทีมก็ดูจะหมายมั่นปั้นมือกับแรชฟอร์ดพอสมควรนะครับดูจากการที่แรชฟอร์ดยิงได้แต่ละประตู รุดฟานิสลอยดูจะดีใจกว่าเอริกเทนฮากอีกนะครับ 3 ได้เวลาเดิมหมุน นอกจากมาคัสและฟอร์ดเกมบู๊กับบาร์ลี่ถือว่าเป็นนัดสำคัญสำหรับอันโตนี่เช่นเดียวกัน เนื่องจากปีค่าตัวแพงมีฟอร์มที่เลวร้ายมานานนะครับ ฉะนั้นแล้วเกมฟัดกับทีมระดับลีกวันนั้น ก็ถือว่ามีความเหมาะสมกับอันโตนี่นะครับที่จะได้มีสิทธิ์ลงบู๊เรียกฟอร์มเก่งกลับคืนมาให้ได้ อย่างไรก็ดีนะครับแม้ว่าลีลาแพรวๆของดาวเตะทีมชาติบราซิลจะไม่ได้มีพิษสงเหมือนช่วงที่ย้ายมาจากอาจากอัมสเตอร์ดัมใหม่ๆ แต่อย่างน้อยแอนโทนีก็สามารถเรียกจุดโทษให้ทีมได้นะครับและเจ้าตัวสังหารเองไม่พลาดนะครับจึงทำให้ทีมปีศาจแดงนำห่าง2 ประตูต่อ 0ซึ่งถือว่าเป็นสกอร์ที่น่าอุ่นใจมากขึ้นนะครับที่สามารถออกนำได้เร็วและไม่อึดอัด 4-2 นัด 10 ตุงบวก clean sheet หลังจากที่เกมก่อนบุกไปพิชิตเซาท์แฮมป์ตันในเกมพรีเมียร์ลีก3-0 ทีมปีศาจแดงสร้างความแฮปปี้ให้กับสาวกอย่างเต็มที่นะครับด้วยการเฝ้าบ้านพิชิตบาร์ลี่แบบไร้ปราณี7-0 ในเกมนี้ ซึ่งหมายความว่าการลงเล่น 2 เกมใน 2 รายการของทีมเอริกเทนฮากสามารถคำเป้ารวมกันได้ถึง 10 เมตรชนิดที่ไม่เสียประตูซะด้วย แน่นอนนะครับว่าบาร์ลี่ไม่ใช่คู่ต่อกรของทีมปีศาจแดง แต่อย่างน้อยก็ถือว่าช่วยเพิ่มความมั่นใจในการยิงประตูให้กับขุนพลแข้งอสูรแดง ซึ่งเป็นปัญหามาอย่างยาวนานของพวกเขาในซีซั่นก่อน และสมควรได้รับการแก้ไขอย่างยิ่งนะครับเพื่อควานหาความสำเร็จในซีซั่นนี้ นอกจากการกำชัยได้อย่างขาดลอยแล้วนะครับนิมิตหมายที่ดีของปีศาจแดงในเกมนี้ก็คือ 3 ตัวรุกของพวกเขาล้วนแต่มีชื่อติดสกอร์บอร์ดทั้งสิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นมาคัสแรชฟอร์ด อเลฮันโดกานาโชซึ่งสามารถยิงได้คนละ 2 ประตูนะครับขณะที่อันโตนี่ยิงลูกโทษไม่พลาดและน่าจะเพิ่มสกอร์ให้กับตัวเองได้หลายครั้งด้วยนะครับแต่น่าเสียดายเจ้าตัวง้างไกเบาหวิวไปซะทุกครั้งโดยในเกมนี้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชนะไปอย่างท่วมท้น7-0 ซึ่งถือว่าเป็นผลลัพธ์ที่ดีที่สุดของเอริกเทนฮากนะครับนับตั้งแต่ที่เจ้าตัวมาคุมทีมปีศาจแดงและการที่ทีมปีศาจแดงยิงได้มากขึ้นแบบนี้ 2 นัดหลังนะครับส่วนหนึ่งอาจจะมาจากเทคนิคของรุดฟานิสเตอรอยก็เป็นได้แล้วเพื่อนๆพี่ๆแฟนปีศาจแดงล่ะครับคิดเห็นอย่างไรกับเกมนี้ลองแสดงความคิดเห็นของทุกท่านเข้ามาพูดคุยกันดูนะครับไปต่อกันที่ตัดเกียรติแข้งปีศาจแดงในเกมนี้กันเลยนะครับแมนยูพบบาร์นลีย์แข้งแมนยูฟอร์มดีทั้งทีมในศึกคาราบาวครับโดยในเกมนี้นักเตะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดทำผลงานได้อย่างโดดเด่นทั้งทีมนะครับและสามารถงัดฟอร์มสุดยอดไล่ต้อนบาร์นลีย์7-0 ในศึกคาราบาวครับรอบที่ 3 เมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาโดยในเกมนี้ใครจะได้คะแนนเท่าไหร่กันบ้างไปเริ่มต้นกันที่ อันตายบายินเดียได้ไป 6 คะแนน แทบไม่ได้ออกแรงเซฟเลยนะครับสำหรับผู้รักษาประตูมือหนึ่งทีมชาติตุรกีในเกมนี้ เพราะแนวรุกของบาร์ลี่ไม่ค่อยมีโอกาสได้เข้ามาสร้างปัญหาอะไรมากนักแฮร์รี่แม็กไกวร์ได้ไป 7 คะแนน เล่นได้อย่างแข็งแกร่งนะครับ จังหวะดวลตัวต่อตัวเอาอยู่สบาย พยายามที่จะขึ้นไปช่วยเล่นเกมรุกทุกครั้งที่มีโอกาสอีกด้วย จอห์นนี่อีแวนได้ไป 7 คะแนน เคลียร์บอลเด็ดขาดไม่ปล่อยให้บาร์ลี่ได้มีโอกาสเข้ามาสร้างความอันตรายมากนัก ดิอีโก้ดาโลได้ไป 7.5 คะแนน เกมรับเล่นได้เหนียวแน่นนะครับในเกมนี้ พร้อมกับโดดเด่นมากในเกมรุก สามารถรักษามาตรฐานชั้นยอดเอาไว้ได้เสมอสำหรับดาโล โทบี้คอริเยอร์ได้ไป 6 คะแนน ยังขาดประสบการณ์ในการยืนตำแหน่งไปหน่อยนะครับ แต่ก็ไม่ได้ทำอะไรผิดพลาดร้ายแรงมากนัก กาเซมิโร่ได้ไป 7.5 คะแนน จะเห็นได้ว่าในเกมนี้กาเซมิโร่มีอิสระในการเล่นเกมรุกมากขึ้น และมักจะเข้าไปสร้างความอันตรายในพื้นที่สุดท้ายจากจังหวะการผ่านบอลที่แม่นยำ มานูเอล อูกาเต้ได้ไป 7 คะแนน ลงตัวจริงเกมแรกนะครับด้วยฟอร์มอันยอดเยี่ยม รับหน้าที่เล่นบทเป็นกองกลางตัวรับแทนคาเซมิโร่ได้อย่างยอดเยี่ยม จังหวะการเข้าปะทะที่แข็งแกร่ง และสามารถแย่งบอลกลับคืนมาได้บ่อยครั้ง อันโตนี่ 8 คะแนน เล่นด้วยความมั่นใจนะครับ และความเร็วของเจ้าตัวมีส่วนทำให้ทีมได้จุดโทษ และเป็นคนยิงเองด้วยนะครับในเกมนี้ฟอร์มโดยรวมถือว่าน่าประทับใจอยู่นะครับสำหรับแอนโทนีคริสเตียน อีริกเซนได้ไป 8.5 คะแนน ทำหน้าที่เชื่อมเกมและคุมจังหวะการเล่นได้สุดยอดนะครับทั้งแอสซิสต์และยิงประตูได้อีกด้วยในเกมนี้สำหรับอีริกเซน มาคัตแรชฟอร์ดได้ไป 9 คะแนน มีความมั่นใจในการเล่นมากนะครับในเกมนี้กล้ากระชากลากเลื้อยมากขึ้นแถมการจบสกอร์ยังเด็ดขาดอีกด้วยอเลฮันโด กานาโชได้ไป 9 คะแนน ฟอร์มร้อนแรงเหลือเกินนะครับสำหรับอเลฮันโด กานาโชในเกมนี้ ความว่องไวและความคล่องตัวของเจ้าตัวสามารถสร้างปัญหาให้กับแนวรับของเจ้าตูบได้ตลอดทั้งเกม และในเกมนี้นะครับมีทั้งแอสซิสต์และยิงประตูผลงานยอดเยี่ยมเกินบรรยายนะครับสำหรับเกมนี้ของอเลฮันโด กานาโชตัวสำรองในเกมนี้นะครับที่ได้ลงสนามก็คือบรูโน่ เฟอร์นันเดสลงมาแทนมานูเอล อูกาเต้ในนาทีที่ 63 ได้ไป 7.5 คะแนน ลงมาก็มีผลเก็บเกมรุกของทีมนะครับจังหวะสำคัญคือแอสซิสต์ให้กับคริสเตียน อีริกเซน2ลูก มัสราอุยแทนดิอีโก้ดาโลได้ไป 6 คะแนนทำหน้าที่ได้ดีนะครับช่วยให้เกมรับเหนียวแน่น และยังสามารถสร้างเกมรุกได้ดีอีกด้วย โจชัวเซิร์กเซ่ได้ไป 6 คะแนน จังหวะการจับบอลที่ยอดเยี่ยมนะครับมีโอกาสได้ยิงประตูถึง 2 ครั้งแต่ไม่เป็นประตู มัตไทเดริกไม่มีคะแนนนะครับเนื่องจากมีเวลาในสนามน้อยเกินไป และนี่ก็คือสรุปข่าวปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำช่วงเช้านะครับของวันที่ 18 กันยายน ขอบคุณทุกท่านมากเลยนะครับที่รับชมรับฟังกันจนจบ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าเหมือนเดิมนะครับสำหรับคลิปนี้แอดมินขอกราบสวัสดีครับ
Every dime in my money back. Everybody wanna know.